โอ้ยพ่อชบาเราลำสวยมากครับ เช้านี้ อืออ่าลูกลำไปลำไป อะไรของเองเนี่ย โอ้พี่น้อง อ่าเมื่อวานไปส่งนกอยู่อำนาจเจริญครับผมกลับมา หอดประมาณค่ำครับ พอดีแวะหาหมูหาอ่า หาหมูหาอันนั้นน้ำขางทางครับผม อืม แวะหาหมูหา หมูของแฟนครับผมเขาก็ไปนั่งคุยกันก็โอ้ยกลับมาคำครับคุณ พี่น้อง เห็นบ่ผลครับไข่ในหลุม ไข่อยู่ในหลุมครับผม ใบหนึ่งแต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้เก็บครับ ตากหมอกเบิดขึ้นเลยอ้าวมาเสียดายห้างแต่นอกบาทเนี่ย มาลุ้นครับว่าจะเสียหรือว่าสิได้ครับผม แต่ว่าหมอกกับบ่ค่อยแห้งปานใดหรอกครับ เดี๋ยวสิฟ้าวเก็บครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการเก็บครับผมบัดนี้ เพราะว่าอ่าพอชบานี่เขาคุ้มเชิงไว้เลยครับต้องรอแฟนมาก่อนครับผมให้แฟนเขาไปเก็บครับผมแต่ผมจะไปรอก่อนครับผม โอ้ยแม่เพลงไข่ทำไมไม่บอกพ่อล่ะลูกฮะ เองนี่โอ้ยตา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 ย พ่อก็ไม่ได้สังเกตดูเลยพ่อเมื่อยกลับมาเมื่อวาน อ่าพี่น้องครับ นกไข่น่ะ บ่อยากให้ทิ้งไว้ข้างขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีหมอกนะครับผมนี่ นี่ เบิ่งอากาศครับผมอากาศตอนเช้าอยู่จังหวัดสุรินทร์มันมีหมอกมีนั่นครับหรือว่าฝนไปปล่อยมากอะยามมื้อคืนเนาะครับช่วงนี้ช่วงเก็บข้าว แล้วก็จะมีหมอกมีหยังหลายๆครับอากาศก็ครึ้มเบิดมื้อเลยครับยามเช้านี่ มันเป็นอันตรายกับไข่นกเลยครับผม ครับพี่น้องมาต่อกันครับผม ตอนนี้ก็ ผมตั้งกล้องไว้บ่มีคน ถ่ายกล้องให้ครับผมพอดีแฟนเขาก็ เข้าห้องน้ำอยู่ครับอืมเลยบ่มีคนมาจับกล้องให้หรือว่าเขาไปเก็บไข่ ทีนี้ผมก็เลยต้อง อ่าตั้งกล้องไว้เองครับผมตั้งกล้องไว้อยู่ข้างรั้ว เอาเอาเสียบไว้อยู่ข้างรั้วครับผมก็ได้ภาพประมาณนี้ครับผม อ่าวิธีการเก็บไข่นกกระจอกเทศ อ่าอยู่ทางฟาร์มของเฮานะครับผม คันอยู่คนเดียวเฮ็ดไว้เป็นสองคอกครับผมอันนี้คือคอกที่สองครับที่ผมยืนอยู่นั่นเนาะ ครับผมก็ใส่ใส่สวิงนะครับผมเอามามัด มัดใส่กับไม้ไม้ยาวๆแหน่จักหน่อยครับผมให้มันกะว่าให้มันถึงรังเขาครับผม แล้วเราก็ไปอ่าใช้สวิงนั่นนะครับตักเอาครับผมตักคือจั่งตักลูกบอลนะครับผม นั่นแหละพยายามตักเอาคันคันมันเข้าได้แล้วก็โอเคครับผม ก็ช่วงฤดูผสมพันธุ์ช่วงนกไข่นี่ จะบ่เสี่ยงเข้าไปครับคันมีอยู่ผู้คันอยู่ผู้เดียวเข้าบ่ได้เลยครับเพราะชบาเขาจะบ่ให้เข้าครับ เปิดประตูเข้าไปนี่เรียบร้อยครับผมเพราะว่าเขาจะย่างนำตลอดเลยครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเก็บไข่คัน คนเดียวก็ ควรปิดประตูอีกประตูหนึ่งหรือว่าเฮ็ดเป็นระบบสองชั้นสองคอกไว้ครับผม ไว้แต่เก็บอ่าไข่นกเนาะครับผมพอถ้าเราเก็บไว้แล้วเราก็เอาไม้สาวเก็บไว้หม้องเก่าทีนี้เราก็เอาไข่นกออกมา ทำความสะอาดได้เลยครับผม ในกรณีแบบนี้ก็บ่ควรเข้าไปเสี่ยงเก็บอยู่ผู้เดียวครับผมต้องดู ดูแลความปลอดภัยของเจ้าของเองนะครับผม ก็ฝากไว้ให้กับ สมาชิก เพื่อนๆผู้ที่สนใจครับผมพุ่นอารมณ์ดีครับได้ไข่แล้วไปล่อนกตัวผู้อีกครับผม <laughs> ล่อให้มันแล่นไล่ครับผม จักอิหยังของเสียทัดส่งขาดบ่พุ่นพุ่น หมุนตัวโอ้ไป ไปยั่วโมโหครับว่าเจ้าของเก็บไข่มันได้แล้ว <laughs> ครับผม ปกติครับของผมครับผม ก็ล่อหยอกล่อเพื่อเฮ็ดให้นกมันคึกเฮ็ดให้นกมันหวงพื้นที่นะครับผม มันเป็นเคล็ดลับในการเฮ็ดให้นก อ่าคึกเฮ็ดให้นกผสมดีครับผมมันก็แล้วแต่สูตรแต่ละสูตรแต่ละฟาร์มครับผม ก็นำไปดัดแปลงปรับปรุงใช้ได้ครับผม สำหรับอ่า อี พี นี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อครับผม